ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมน เป็นโครงการเตรียมสวนก่อนเกษียณนะครับ ผมอัปเดตล่าสุดก็ประมาณวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ก็เกือบ สอง เดือนนะครับ ที่ไม่ได้มาอัปเดต วันนี้ก็แวบมาดูสวนนะครับ สวนที่บ้านทุ่งมน ตำบลบ้านไผ่ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น ก็ให้พี่เขยให้รถไถมาปรับ ที่ทำนานะครับ ตรงนี้ ก็พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ ก็ทำเป็นแปลงใหญ่รวมกันแล้วนะครับ คะนาที่อยู่ตรงกลางก็ออกแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นบริเวณทางเข้านะครับ เป็นคลอง ต้นจานก็ต้นโตพอสมควรนะครับ น้ำในคลองก็ลดลงไปเยอะแล้วล่ะ วันนี้ผมก็มาทำ ไม่ใช่มาทำแซนด์วิชหรอก มาเอา มัดฟางนะครับ โยนลงบ่อน้ำนะครับ เพื่อให้เป็นอาหารปลา ตอนนี้ต้นไม้ แล้วก็พื้นที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งมากเลย ต้น ต้นกระพี้จั่นก็กำลังจะสลัดใบนะครับ ผมมีต้นหนึ่งที่อยากให้ดู ต้นนี้สวยมากเลย เป็นต้นกฐินเทพานะครับ สูงน่าจะประมาณสัก สี่ห้า เมตรละ อันนี้ปลูกได้สองปีนะครับ ก็กำลังคิดอยู่นะครับว่าทางเข้าสวนบริเวณฝั่งขวามือตรงนี้นี่ ต้นไม้ที่ไม่ค่อยติดที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ อาจจะเปลี่ยนเป็นต้นกฐินเทพาหรือต้นมะฮอกกานีนะครับ เดี๋ยวคงต้องปลูกช่วง ต้นต้นหน้าฝนนะครับ เพราะผมปลูกแล้วทิ้งไว้เลย ไม่ได้มารดน้ำไม่ได้มาใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ประมาณสักเมษา กับพี่จันก็น่าจะเริ่มออกดอกแล้วล่ะ ตอนนี้ก็สลัดใบนะครับ สลัดกำลังเริ่มสลัดใบ ก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่นะครับ บริเวณทางเข้าฝั่งซ้าย แต่ฝั่งขวานี่ก็ คิดหนักเลย นะครับ แต่ก็มีเล็งไว้ ปีนี้ก็น่าจะเป็นต้นกฐินเทพา แล้วก็ ต้นมะฮอกกานี แล้วอีกต้นหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็อาจจะเป็นต้องเป็นต้น เหลืองปิยธรนะครับ เขาอาจจะใช้เนื้อไม้ไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทนนะครับ เหลืองปิยธรนี่ก็เป็นต้นไม้ เป็นเป็นต้นไม้ที่อยู่ในจำพวกที่เป็น สามารถที่จะขึ้นทะเบียนเป็น คาร์บอนเครดิตได้นะครับ ก็อาจจะต้องเป็นเหลืองปิยธร นะครับ ของผมที่จะเพิ่มเติม อันนี้เป็นมัดฟางที่ผมโยนลงบ่อนี้นะครับ บ่อนี้ก็ เป็นบ่อของกรมพัฒนาที่ดิน ก็โยนลงไปห้า ห้ามัดนะครับ ก็ให้เป็นอาหารปลานะครับ ก็กะว่าเปื่อยแล้วก็เป็นอาหารปลา เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะฮะ แต่วันนี้ค่อนข้างจะแรงแรงมากเลย ผมมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด ห้าไร่นะครับ ถ้าทำปีนี้เราก็น่าจะเป็นปีที่สี่ที่ห้าแล้วล่ะ โดยสภาพทั่วไปก็ยังไม่โอเคนะครับ ก็ปลูกบ้านไว้หลังเล็กๆหลังหนึ่งนะครับ พอได้มาพักผ่อน ต้นไม้ใบหญ้าแห้งแล้งมากเลย ก็คงจะมีเหลือบ้างนั่นแหละ ส่วนน้ำในคลองตรงตรงนี้ก็ลดหมดแล้วนะครับ แห้งหมดแล้ว ต้องดูกันว่าปีนี้จะเริ่มปลูกต้นอะไร อันนี้ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่ทำไว้นะครับ ก็เป็นต้นพยุง อุโมงค์ต้นไม้ต้นนี้ก็ถือว่าต้นไม้ติดดีอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบริเวณคลองที่ผมขุดไว้นะครับ หญ้าที่เป็นแห้งๆนี่เป็นหญ้าหวาย ต้นสูงก็เป็นต้นกระถินเทพานะครับ โดยพื้นฐานของพื้นที่ของผมเป็นดินเค็มนะครับ แถวบ้านผมเรียกว่าดินเอียดนะครับ แล้งมาเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นสาเกลือขาวๆขึ้นมา ต้นไม้ก็ตรงนี้ก็ปลูกที่ผ่านมาก็ปลูกเยอะมากนะครับ แต่ว่าที่สูงหน่อยก็เป็นกระถินเทพา วันนี้ก็อาจโอ้ไม่ใช่ ปีนี้ก็อาจจะต้องกระถินเทพานะครับ แถวๆบริเวณตรงนี้ หมุนกลับไปดูที่บริเวณบ้านนะครับ กระถินเทพา เดี๋ยวลงกระถินเทพาอัดแน่นเลยนะครับ ส่วนคลองน้ำก็ไม่ต้องพูดถึงแห้งหมดแล้ว แล้วผมก็มีบ่อเล็กๆอยู่ด้านหลัง ลื่นนะครับ ลื่นใบหญ้าใบไม้ ก็ยังพอมีน้ำอยู่นะครับ ปกติน้ำตรงบ่อเล็กๆตรงนี้ก็จะมีน้ำข้ามปีนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นบริเวณคันแดนกับเพื่อนบ้าน ผมก็ทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ หลักๆก็เป็นต้นพยุงนั่นแหละ ก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับผมแล้วผมก็ถือว่าโอเค ต้นไม้แถวๆนี้ บางต้นก็ ห้าหก เมตรแล้วล่ะนะครับ ตัวนี้เป็นแผนระยะยาวเลยนะครับ อาจจะกลับมาอยู่ตอนสัก หกสิบ ปีนะครับ อีกประมาณสัก แปดเก้า ปี แต่ว่าตอนนี้ผมก็ปรับโครงสร้างต้นไม้ไว้ หลักๆก็เป็นไม้ป่านะครับ เพราะเคย เพราะว่าเคยลงไม้ผลไว้ตรงนี้ละ แล้วเขาก็ตายหมดนะครับ นี่ก็ลงไม้ป่านะครับ ผมก็ ปรับโครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็เป็น เป็นขุดคลองรอบรอบนาเลย รอบพื้นที่ห้าไร่ นะครับ หน้าแล้งบริเวณคลองตรงนี้ก็น้ำก็จะแห้งหมดนะครับ ส่วนหน้าฝนน้ำก็จะเต็มเลยนะครับ ส่วนบริเวณคันแดนที่ติดกับพี่สาวผมก็ตรงนี้ก็จะเป็น ปลูกผมปลูกต้น ต้นจานหรือต้นทองกวาวไว้นะครับ ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ ก็น่าจะเหลืออยู่สักยี่สิบกว่าต้นได้นะครับ ส่วนต้นสูงๆก็เป็นต้นมะฮอกกานีนะครับ มีมะฮอกกานีบ้าง ยางนาบ้าง เสม็ดแดงบ้าง เสม็ดแดงนี่ปลูกได้น่าจะสี่ปีแล้วนะครับ ไม่โตเลย อาจจะเป็นเพราะไม่ได้ตัดหญ้าเลยนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่ง ผมก็เคยดูในคลิปหลายๆคลิปนะครับ เขาบอกว่า ความล้มเหลวของการทำโคกหนองนานะครับ สำหรับผมผมมองว่า สิ่งที่เราทำไว้ กับสิ่งที่เราคาดหวังมันคืออะไรนะครับ ถ้าเราคาดหวังไว้เยอะ ก็อาจจะล้มเหลวนะครับ แต่เราถ้าเกิดเราคาดหวังไว้ไม่เยอะนะครับ ก็ จะ ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ส่วนมุมของผมนะครับ ที่ทำไว้ก็เป็นการปรับโครงสร้างแล้วก็ปลูกเป็น ปลูกเป็นไม้ป่านะครับ ถามว่าผมล้มเหลวไหม ผมก็ตอบว่าผมไม่ได้ล้มเหลวนะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมกลับมา ผมมองว่าสภาพที่ผมอยู่ตอนนี้ก็ถือว่ามีความสุขนะครับ เพราะผมหลักๆผมก็ปลูกไม้ป่าไว้ ค่อยๆปรับทีละนิดนะครับ ค่อยๆปรับทีละนิด ต้นไม้ผมก็ ใช้คำว่าตายมากกว่าติดนะครับ อย่างบริเวณ คันบ่อตรงนี้นะครับ ผมก็ปลูกไม้ป่าเต็มเลยนะครับ แต่ก็ตายนะครับ ถามว่าตายเพราะ ส่วนหนึ่งก็คือผมไม่ได้ดูแลนั่นแหละ แล้วก็ดินค่อนข้างจะเป็นดินเค็มนะครับ อย่างต้นมะพร้าวแถวนี้ผมปลูกไว้ประมาณสิบต้น ก็เหลืออยู่ประมาณ สี่ห้า ต้น นะครับ ผมค่อยๆปรับนะครับ ต้นไม้ต้นไหนเหลือ ผมก็เก็บไว้ ต้นไหนที่ติดดี ผมก็เอาต้นนั้นมาปลูกนะครับ ที่ผมบอกก็คือผมมีพื้นที่อยู่ทั้งหมดห้าไร่ ก็คือบริเวณตรงนี้ทั้งหมด นะครับ แล้วก็มีอีกสี่ไร่ที่เป็นของพี่สาวอีกคนหนึ่ง ก็ทำนาด้วยกัน ห้าไร่ของผมก็จะแบ่งแบ่งเป็นที่นาอยู่ไร่หนึ่ง แล้วก็เป็นคลองน้ำ เป็นถนน เป็นพื้นที่สำหรับ ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ปลูก โอ้ย ปลูก ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้นะครับ แต่ว่าผลไม้ในตายหมดก็เลยยังไม่ปลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณคลองน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่ผมปรับที่นานะครับ จาก จากที่มีคันอยู่ตรงกลางก็ปรับ มาเป็น มาเป็นผืนใหญ่ผืนเดียวหนึ่งไร่นะครับ ผมว่า ถ้าปลูกข้าวปีนี้ นะครับ น้ำดีก็ตรงนี้ก็น่าจะสวยเลย นะครับ ส่วนบริเวณคันคลองสองฝั่งผมก็ปลูกต้นไม้ไว้ อันนี้ก็เป็นต้นมะฮอกกานี ต้นจาน ต้นแคนานะครับ ปลูกทุกอย่างที่ ต้นไม้ผมติดนะครับ น้ำในคลองก็ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็มีทั้งปีนะครับ น้ำในคลองตรงนี้ แต่ก็พวกผักกระเฉดผักอะไรก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวคันตรงนี้ก็คงน่าจะเป็นต้น น่าจะเล็งมะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีติดดีสุดแล้ว ปลูกระยะห่างสักสามเมตรนะครับ ตอนนี้ก็มีมะฮอกกานีกับต้นจานที่สลับกันอยู่ ต้นไหนที่ตายนะครับ ผมก็จะเอา มะฮอกกานีมาแทรกไว้เลยปีนี้ นะครับ หรืออาจจะเป็นต้นยางนาก็ได้ ใจผมก็อยากปลูกยางนานะครับ พอชอบเหมือนกันต้นยางนา ทำตรงนี้แล้วได้อะไรบ้าง นอกจากความสุขนะครับ ก็ ก็มีปลากินนะครับ กลับมาบ้านถ้าอยากกินปลาก็แหมาหว่าน เอาแหมาทอด โอ้ย ก็ได้ปลากินนะครับ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาบึก ปลาบึกก็ได้สามตัว ปลาปล่อยไว้สิบสามตัว จับเมื่อกี้ปีใหม่ได้สามตัว ตัวละสองกิโลนะครับ ปลูกปล่อยได้สี่ปีแล้ว ก็โต ตัวตัวไม่โตนะครับ เพราะไม่มีอาหาร ส่วน ที่บ่อสวนหลังบ้านของพี่สาวนี่ก็ปล่อยพร้อมกัน สี่ห้า ปีนี้ก็ สิบกิโลแล้วนะครับ อันนี้ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ มะฮอกกานี ต้นจาน กระถินเทพา ต้นกล้วยนะครับ กล้วยก็พอออกลูกได้กินอยู่นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่ มะฮอกกานีต้นนี้ก็น่าจะสามเมตรเข้าไปแล้วนะครับ ยางนายางนาต้นนี้สวยนะนี่ สำหรับผมผมมองว่านี่คือสวยเลย นะครับ ก็อยู่ข้างต้นกล้วย ต้นกล้วยก็มี ออกลูกให้กินนะครับ อย่าคิดอะไรมาก อย่าคาดหวังอะไรเยอะนะครับ เอา คาดหวังในสิ่งที่เราพอเราทำได้ก็พอ ตอนนี้ผมก็ทำงานประจำอยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็ได้กลับบ้านมาบ้าง สองอาทิตย์ครั้ง อาทิตย์ครั้ง บางอาทิตย์ผมก็กลับมหาสารคามนะครับ เพราะมีบ้านอยู่มหาสารคาม บางอาทิตย์ผมก็กลับมาที่บ้านไผ่ตรงนี้นะครับ เพราะทำสวนไว้ บางอาทิตย์ผมก็กลับน้ำพองบ้านแม่ยายนะครับ ตรงนั้นก็ทำสวนไว้สามไร่ ตรงนั้นเป็นไม้ไม้ ไม้ป่าเศรษฐกิจ แล้วก็ไม้ผลค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ที่น้ำพอง เดี๋ยววันไหนกลับน้ำพองผมก็จะอัปเดตน้ำพองมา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 ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็เริ่มปรับแล้วนะครับ สวยนะครับนี่ มาดูหน้าฝนกัน ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีนะครับ แล้วก็มีข้าวอยู่บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวดูว่าปีนี้น้ำผมจะเยอะไหมตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำเยอะอาจจะปล่อยปลาในนาข้าวด้วยนะครับ เป็นปลานิลปลาตะเพียนนะครับ พอน้ำหมด ปลาก็จะลงคลองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่คลองตรงนี้แหละ ต้นจานเนี่ยผมปลูกไว้สองปีแล้วนะครับนี่ ก็บางต้นก็สูงท่วมหัวแล้ว แล้วก็มีต้นกล้วยแซมด้วย เดี๋ยววันนี้ เอ้ย ปีนี้อาจจะลงต้นกล้วยเพิ่มนะครับ บริเวณตรงนี้ต้นกล้วยถือว่าสวยอยู่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้การอัปเดตสวนป่านาทุ่งมนนะครับ ทำมาแล้วสี่ปี สภาพก็โอเคสวยนะครับ โครงสร้างสวยแล้ว เหลือต้นไม้ลงให้เต็มนะครับ ผมก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ